สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News ประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันยี่สิบหก นะคะ วันนี้มีเรื่องหนึ่งที่เอ่ออาจจะดูเหมือนเป็นแค่ข่าวอัปเดตทางเทคนิคนะคะ แต่พอเรามาเจาะลึกดูรายละเอียดแล้วเนี่ย อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญมากที่กำลังบอกอนาคตของโลกการเงินเลยก็ได้ นั่นก็คือการเคลื่อนไหวล่าสุดของ JPM Coin ยักษ์ใหญ่แห่ง Wall Street กับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า JPM Coin
ใช่เลยครับ ข่าวนี้มันน่าสนใจมากเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ธนาคารกระโดดเข้ามาเล่นในโลกดิจิทัลเฉยๆ แต่นี่คือการที่พวกเขากำลังสร้างอืมเรียกว่ารางรถไฟความเร็วสูงของตัวเองขึ้นมาเลย เพื่อให้เงินมันวิ่งได้เร็วขึ้นในโลกของสถาบันการเงินครับ และที่สำคัญคือดูเหมือนว่าเขาจะสร้างมันในพื้นที่ส่วนตัวที่ควบคุมได้ทั้งหมดด้วย
พอได้ยินคำว่า JPM Coin เนี่ยนะคะ แวบแรกในหัวเลยก็ต้องนึกถึงพวก stable coin ทั่วไป อย่าง USDT หรือ USDC อะไรแบบนั้น แต่รู้สึกว่ามันน่าจะผิดไปไกลเลย ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะมันคือหัวใจของเรื่องนี้เลย JPM Coin หรือชื่อเต็มๆ คือ JPMD เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ stablecoin ที่เราใช้กันอยู่ทั่วๆ ไป แต่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า USD Deposit Token ครับ
USD Deposit Token
ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันคือเงินดอลลาร์จริง ๆ ที่ฝากอยู่ในบัญชีของ JPMorgan แล้วทางธนาคารก็ออกโทเค็นดิจิตอลมาเป็นตัวแทนเงินฝากนั้น ในอัตรา หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เลย ข้อสำคัญมาก ๆ คือ มันถูกสร้างมาเพื่อลูกค้าสถาบันเท่านั้น ไม่ใช่สำหรับรายย่อยอย่างเราๆ
อ๋อ
ใช่ครับ จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อให้สถาบันการเงินใหญ่ ๆ เนี่ย โอนเงินชำระบัญชีกันได้ทันที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องไปรอระบบธนาคารแบบเดิม ๆ ที่มีเวลาเปิดปิด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเป็นเครื่องมือประสิทธิภาพสูงสำหรับลูกค้ากระเป๋าหนักของเขาเองสินะคะ แล้วแล้วที่บอกว่ามันไปอยู่บน Canton Network ล่ะคะ เครือข่ายนี้มันคืออะไรล่ะคะ พิเศษยังไง
Canton Network เปรียบเสมือนกับเอ่อ intranet ของโลกการเงินครับ
Intranet
ครับ ในขณะที่บล็อกเชนสาธารณะอย่าง Ethereum หรือ Bitcoin เป็นเหมือนอินเทอร์เน็ตที่ใครก็เข้ามาใช้ได้ แต่ Canton เนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นเครือข่ายส่วนตัวสำหรับสถาบันการเงินโดยเฉพาะเลย เน้นความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวสูงสุด เพื่อใช้จัดการสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆ ตั้งแต่ตราสารหนี้ไปจนถึงสินทรัพย์ในโลกจริง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Real World Assets หรือ RWA นั่นแหละครับ
โอเค พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ คือเรามีเงินดอลลาร์ดิจิตอลส่วนตัวของธนาคาร ที่วิ่งอยู่บนทางด่วนส่วนตัวของสถาบันการเงินอีกที คำถามที่ตามมาเลยก็คือทำไมล่ะคะทำไมพวกเขาต้องสร้างระบบปิดของตัวเองขึ้นมาด้วย มันบอกอะไรเราบ้างคะ
นี่คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดเริ่มน่าสนใจขึ้นมาเลยครับ ประเด็นแรกเลยคือดูเหมือนว่าธนาคารยักษ์ใหญ่ จะไม่รอให้หน่วยงานกำกับดูแลมาสรุปกฎเกณฑ์สำหรับ Stablecoin สาธารณะอีกต่อไปแล้ว แต่เลือกที่จะสร้างดอลลาร์ดิจิทัลที่อยู่ภายใต้การควบคุมของตัวเองขึ้นมาเลย ซึ่งมันเป็นระบบปิดที่ปลอดภัย และก็เป็นไปตามกฎระเบียบในมุมมองของเขา
อ๋อ อารมณ์ประมาณว่าถ้ารอแล้วมันช้าก็สร้างเองเลยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
แล้วมันน่าแปลกใจไหมคะที่เทคโนโลยีเบื้องหลังที่เขาเลือกใช้ กลับเป็นรากฐานที่มาจาก Ethereum ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นคู่แข่งของธนาคารด้วยซ้ำ
ไม่แปลกใจเลยครับ และนั่นก็คือประเด็นที่ สอง ที่สำคัญมาก ๆ คือระบบนิเวศของ Ethereum ผ่านเชนอย่าง Base หรือ Canton เนี่ยกำลังกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ให้กับการเงินของสถาบันไปแล้ว มันไม่ใช่ภาพของผู้ท้าชิงกับผู้ครองตลาดอีกต่อไป แต่มันคือการที่ผู้ครองตลาดนำเทคโนโลยีของผู้ท้าชิง มาปรับใช้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเอง และนี่ก็นำเราไปสู่ประเด็นสุดท้ายครับ ที่เกี่ยวกับกระแส อาร์ ดับเบิลยู เอ ที่เราพูดถึงกันเยอะมาก
ค่ะ ซึ่ง JPM Coin เนี่ยแหละ คือตัวอย่างของ อาร์ ดับเบิลยู เอ ที่จับต้องได้ที่สุดแล้ว ถูกไหมคะ
ชัดเจนที่สุดเลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่แนวคิด แต่มันคือการนำสินทรัพย์ในโลกจริง นั่นก็คือเงินฝากในธนาคาร มาแปลงเป็นโทเค็นดิจิทัลที่ใช้งานได้จริงในระบบการเงินของสถาบันเลย มันคือการเชื่อมสองโลกเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ โดยมีธนาคารเป็นศูนย์กลาง
พอเชื่อมโยงทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้ว ภาพที่เห็นมันเหมือนกับว่า โลกการเงินในอนาคตอาจจะแยกออกเป็นสองขั้วชัดเจนเลยนะคะ คือมีโลกคริปโตสาธารณะสำหรับทุกคน แล้วก็มีโลกบล็อกเชนของสถาบันที่คนทั่วไปอาจจะเข้าไม่ถึง
ภาพนั้นใกล้เคียงมากครับ มันไม่ใช่ภาพที่บล็อกเชนจะมาล้มล้างธนาคาร แต่เป็นภาพที่ธนาคารกำลังดูดซับเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเอง เพื่อสร้างระบบการเงินเดิมที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เร็วขึ้น แต่ก็ยังคงรวมศูนย์อำนาจไว้ที่เดิม
อืม คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดก็คือ ถ้าธนาคารทุกแห่งมีเงินดิจิทัลของตัวเองแบบนี้ แล้วที่ทางของ Stablecoin สาธารณะที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ จะอยู่ตรงไหนในอนาคตล่ะคะ
นั่นเป็นคำถามที่น่าขบคิดมาก ๆ เลยครับ สิ่งที่การเคลื่อนไหวของ JPMorgan กำลังบอกเราก็คือ โลกการเงินกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน เงินจะไหลเวียนข้ามโลกได้เร็วขึ้น แต่ก็ยังคงอยู่ในมือของสถาบันเหมือนเดิม บางทีนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของโลกที่บล็อกเชนไม่ได้มาแทนที่ธนาคาร แต่ธนาคารต่างหากที่กำลังกลายร่างเป็นบล็อกเชนเสียเอง
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ สรุปได้ว่าการเคลื่อนไหวของ JPMorgan ครั้งนี้ก็คือสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนได้ถูกยอมรับและนำไปปรับใช้อย่างจริงจัง ในใจกลางของระบบการเงินโลกเรียบร้อยแล้ว ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตนะคะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ